มาเลยเนาะเช้านี้
อืม
โดนด่าแบบโอ้โห
ยาสารพัด
ด่าอะไร ด่าแบบแสนสาหัสเลยเสียเลย
อืม
เอาว่าเหี้ยแต่น้อยเช้านี้เราก็มีเรียนอันนี้เว้ย เนี่ยเรียนตามตารางเลยอะ
เรียนวัตถุระเบิด
เรียนตามตารางกู้ระเบิดไม่ใช่ว่าวัตถุระเบิดเหรอวะ วัตถุระเบิดแล้วก็ภาคบ่ายมันจะไปเกี่ยวกับปืนน่าจะ
ปืน
ถ้าที่กูแม่งดูไปดูมาทรงไม่เหมือน เอ็ม จี สามสี่อะ
เออนั่นแหละ
แต่กูว่าไม่ใช่
อืม แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น เอ็ม จี สามไปแล้ว
จี ทรี
วี จี
รู้สึกไงบ้างวะเฮียเช้านี้ที่เรียนวัตถุระเบิด
ไม่รู้
ที่เรียนกับวัตถุที่มีความอันตรายสูงของรด
ก็ต้องลองดูนะ
เพราะว่าตอนนี้ทั้งเช้าทั้งบ่ายกองร้อยเราแม่ง <laughs> full gear full full gear
ครับ ใช่ผมง่วง
ผมมึงง่วงทันนี่นะ
อืมเมื่อวันทำงานจนถึงตีสี่
ก็มึงอยากก็มึงอยากหายง่วงเปล่า
ยังไง
ฟุบหน้าลง รับรองมึงได้หายง่วง
แต่กูกูจะให้กูวิ่งแล้ว
<laughs> นัด <laughs> มีเข้าไปแล้วชกกับกูของชกของกัน ใช้ได้ไหมไม่รู้ชกไว้ก่อน <laughs> เหี้ย
ไว้ก่อน แบบขโมย
วิทย์ ใครวะ ไหนวะใครวะ
นิวนิวไอ้นิว ตามที่เราคุยกันบนรถนะว่าห้ามว่าห้ามให้ใครจับอะไรอ่ะมึงจำได้นะ ไม่งั้นซวยยกกองร้อยแน่ไอ้เหี้ย
รถใหญ่ไม่กลัวนะ
ไอ้เหี้ยนี่
ใจ
ไอ้โก้วัตถุกล่องวัตถุระเบิดมาแล้วเว้ย
วิ่งไก่ เออ
มึงว่าเขาจะเอามาตัวของกลางแบบ ของกลางแบบอาวุธอาวุธแบบวางบนโต๊ะไอ้นั่นผิดกฎหมายไอ้เหี้ยนี่ถูกกฎหมายไอ้เหี้ยนี่แบบลงทะเบียนแล้วอะไรแล้ว โต๊ะของกลาง
เดี๋ยวถ้ามึงได้ออกไปอ่ะมึงแบบไปทำท่านี่หน่อยนะ
ไอ้สัตว์ชอบไง แล้วขี้แถบดำมาแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยหาเรื่องหาเรื่องให้ช่องกูโดนนะมึงไอ้เหี้ย
ทำทำทำเป็นว่าทำเป็นแบบว่ามึงโดนจับไปแล้วที
หาเรื่องให้ช่องกูโดนนะไอ้สัตว์
นัดนัด นัด
นัดนัดนัด
นัด
เนี่ยไปที่กล่องใช่ป่ะเดี๋ยวหาแถบดำปิดตาแล้วมึงชี้กล่อง
เอ้ยให้มึงออกไปเว้ยแล้วมึงทำอย่างนี้เว้ย
ไม่ทำหรอกไม่สนทำคนเดียวไปเถอะ
มันกูบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่น่าไม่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 อันตรายอยู่แล้ว มีสองอย่างปลดชนวนแล้วกับ ปลดชนวนแล้วกับของปลอม โอ้ไม่ของจริงมาเล่นเหรอเฮียมันก็ไม่มีเครื่องป้องกันเด็กเหี้ยบางคนในสมัครแล้วโยนเล่นนะ เนี่ย ไอ้เหี้ยกู้ โดนแช่งแล้ว เจสู นัดวิชานี้ครูเขาบรรยายได้เบามากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปสรุปผลกันตอนตอนตอนหลังพักตอนพักพักเนาะ
เออ
ก็ไปสรุปมาคุยกันตอนพักเว้ย
อืม
ระเบิดแบบสายเชือกอะ
สายไฟเออ
Rainbow Six ไงแปะแปะแปะกับประตูแล้วแบบจุดแล้วแม่งก็ตุ้มไปเลย
ดึงเลย นี่คือมัดมัดไว้ไม่ให้มันหลุดเว้ยเดี๋ยวมันระเบิด
เอ้ยเอ้ยนาย ลองแบบปิดเอามือปิดตาแล้วแบบชี้ของกลางดิ
เป็นน้ำสลักหนังเลย
<laughs> พ่อค้าอาวุธเถื่อนของเก่าเขา
ชีโคตรหนักอ่ะ
ตีกูแฝงหนึ่งไอ้เหี้ยนี่คืออะไร
อันนี้ อันนี้ก็แบบเทปเทปไว้
เทปคำนวณเทปคำนวณระยะ
เนี่ยผมจะเสกระเบิดเนี่ยกระเด็นเข้าตัวมึง
แม่งเหล็กนี่เลยพี่
ไอ้นี้มันอันนี้ป่ะลูกปืนพกป่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
เทป
เทปคำนวณ
อันเนี้ยอันเนี้ยถ้ามันมีระเบิด
ในนี้คือดินดำ
อะไร
เคาะกับโต๊ะเอาปลามันจะระเบิด
อันนี้มันหนักที่ตัววัตถุมันหรือว่ามันหนักที่ว่าของข้างใน
ของข้างในมั้งหนักที่ ที เอ็น ที ดิ ที เอ็น ที ต้องหนักอยู่แล้ว
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เฮ้ย ที เอ็น ที ยังอยู่เลยด้วยว่ะเชี่ย
แม่ง
ไม่เอาละ แม่งบึ้ม
มันไม่บึ้มไม่ง่าย ที เอ็น ที มันไม่มันไม่ใช่โปรซีแบบไอ้พวกนี้
บ๊ายบาย
ที เอ็น ที อ่ะมันต้องมีตัวความร้อนกระตุ้นถึงมันจะทำงาน
เยี่ยง อะไรก่อน
เอ้ยนี่มันข้าวหลามน้องมน
ในไทยประดิษฐ์
เฮ้ยจับแล้วไปล้างมือด้วย พวกเนี้ย อันนี้พวกเรียกว่าอะไรนะ
งงแล้วกันแท็กด้วยเฮ้ย
อะไรดิจิตอลดิจิตอลอะไรของมันอะ
โอ้นี่แม่งจีจ้าดอะไรวะ
เสียดายครูฝึกแกไม่มีนี่แกไม่มีนี้มาให้
จีจ้าจัด ลูก
เสียดายครูฝึกแกไม่มีนี้มาให้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะกูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ยอันนี้ยังไม่ได้ปลดปลดชนวนนี่หว่า
ลองดิลองดิ
อย่าอย่าสลักเขาลงไว้ก็ปล่อยมันไว้งั้นนะ
มันหนีไอ้เหี้ยกูบอกเลย
ปัด
สภาพเราศึกษารอดอที่มานั่งดู
สีม่วงด้วยเย็ดเท่ Purple Smoke ไอ้เหี้ย
จับต่อใช่
อ๋อนี่กัน
ตาเป็นไงบ้างวันนั้น
เยี่ยม
เยี่ยมระเบิด
บนหัว
ไอ้เหี้ย เราอุตส่าห์หนีคณิตมามาเรียนรอดอไอ้เหี้ยสรุป ใช้ค่าพายอาในการคำนวณ
อืม เออคำนวณค่าระเบิด
แต่ว่าอัธยาศัยในการระเบิดความเร็วความแรงน้ำหนักน้ำหนักโอ้ยเหี้ยคำนวณแบบโอ้มหัวกู หัวกู
ว่าเดินระเบิด
อย่างนั้นเราก็เรื่องนึงไว้นัด ระเบิดควายครูเขาไม่ได้จุดไม่ได้ปลดชนวน หนึ่งทีนี่คือแบบอู้โพโพแบบ
โลโพ
โพโพยิ่งกว่าแบบโพโพยิ่งกว่าเมื่อสักกี่แบบแต่ควันแบบ
เออ
สโมกิ้งตุย
อยู่นี่นี่เอง
ทำไม
ดีเลยกูมารอไอ้เกมเข้าห้องน้ำเนี่ย
เออแล้วไงต่อ
ทำไมเฮียอะไรครับ
มึงก็ไปมึงก็ไปมึงก็ไปห้องน้ำมันดิ
เป็นคนไม่พอจะคนตีกัน
คนอะไร อ้าว
ที่ไหน
เราเล่นไม่ได้ตีกันหรอก
ตรงไหนตรงไหน
นู่นตรงหน้าห้องน้ำไม่ต้องแล้วน่าจะไปแล้วมั้ง
กำลังจะไปเหี้ยไม่ห้ามนี่กูไปต่อ
แล้วสองคน
ถ้าไอ้นัดไม่ห้ามถ้าไอ้นัดไม่ห้ามนี่กูวิ่งไปต่อไอ้แบบแจมกลางวงเข้ากลางวงตรงกลางตีเลย
ไม่ใส่เพราะว่ามึงอึดอัดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่หรอกมันใส่ยาก
ปะปะเตรียมรวม
ถอดยาก
ไปกดเตรียมรวม เกม พิมพ์ไม่ได้ละพิมพ์ไม่ได้กลุ่มเราล้านดิดิห้านาทีเตรียมรวม
ตลกแล้วเองเลย
แกล้งเตะแม่งร้องไห้แล้วก็โดน
นิ้ว
อ๋อ
ถ้าเกิดระหว่างให้กู
วน มาแล้วมาแล้ว
นั่งดมกลิ่นถังขยะกับนั่งดมกลิ่นห้องน้ำนี่กูยอมนั่งดมกลิ่น
อะไรวะ
ห้องน้ำที่นี่โคตรแสบจมูกอ่ะ
แอมโมเนียดิ สารที่ในฉี่อะ
เย็นติดจมูกเลยอ่ะ
นัดนัดนัดตะโกนดิห้านาทีเตรียมรวม
ไม่ได้ไว้เฮีย
เดี๋ยวให้ ห้านาทีเตรียมรวม
ข้อที่เตรียมรวม
แย่ว่ะโรงเรียนมี
โถส้วมระเบิด เมื่อวาน
เฮ้ยเขาอ่อนไอ้เหี้ยไม่ไปอ่อนให้ หัวหน้ากูไปนั่งทำขวดนู่นมาแหละ
เดี๋ยวรอทั้งหมด
ไม่ไม่ไม่หรอกอืม
ต้องฉี่กูกั้นหายใจ
เฮ้ยเขาอ่อน
กูนั่งกั้นหายใจเกมเกมสรุปเรื่องโดดร่มไว้กูโดนตดแม่งเลยเอาตังค์แบบที่ดู
มึงอย่าหวังไอ้เหี้ยก็แค่มึงดึงข้อมึงยังดึงไม่ขึ้นมึงอย่าหวังจะได้โดด
โดนตดโดนตด
โดนสดมึงก็ตายไอ้เหี้ย เพราะมึงอย่าลืมว่ามึงต้องรับแรงจีตอนลงมาด้วยนะเว้ยตอนขึ้นตอนลงด้วยนะไอ้สัส
ไปตูมาปุ๊บ
มันมีตอนตอนตอนเวลารอดไง เออไปที่นั่นมันต้องมันต้องเป็นตอนดิ่งนี่หว่าต้องเป็นตอน
ตอนหน้า
มึงอยากกินเด็กป่ะเดี๋ยวกูเอาเด็กให้
ดิ่งลง โดดทิ้งดิ่งนี่หว่าแล้วแบบถึงดึงล่มไม่ได้
เนี่ยนะ
ในโรงเรียนเรา
ไม่เกี่ยว จะเข้าสารแล้วหรือก็ไรสาระไอ้เหี้ย
เออกูเป็นทหารบกเฉยๆก็ได้ไอ้เหี้ยไม่โดดร่มแม่งละ
มึงก็เป็น Navy SEAL ดิเหี้ย Navy SEAL มันก็
ไม่ที่กูบอกไงว่าถ้าเกิดมึงมีภารกิจโดดร่มมาทำไง
มึงก็ทำใจ
ส่งส่ง
เข้าใจ
โดดร่มแบบยูริ
นิ้วไป ส่งนี่ไป
เลสอะเลย
อ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีประโยชน์ควยอะไรเลย
กูไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ครับ
ลงมามือดูสอยอะตื้อ
แกอย่างหนึ่งถ้าอยู่ในทัพยูถ้าอยู่ทัพยูริอ่ะไอ้สะกดจิตแล้วบทแม่ง
ยกยกเว้นแต่แบบว่าเอาเอาคนโดดร่มไปโดดแล้วเครื่องบินเข้าตีแล้วคนโดดร่มโดนยิงก่อนอันนั้นอ่ะอันนั้นเป็นสิ่งที่ทำกูทำตลอดเลยไม่งั้นเครื่องบินราคา สองพันแปดร้อย แลกกับคนโดดร่มฟรี เอาคนคนโดดร่มฟรีไปตายเลย
ไอ้เหี้ยโอ้ยคนคนเดินลงฟรีตายแบบเปล่าประโยชน์
ของกูอะเล่นนะ
เออ
อะไรเหี้ย
เครื่องบินคันละสามพันกูเอาคนโดดร่มไปตายดีกว่าแล้วให้เครื่องบินกูได้ยิง
คือ อารมณ์ประมาณว่าไอ้เหี้ย
ส่วนข้อเสียพอโดดร่มมาเพื่อนไม่เป็นประโยชน์ที่เลย
คือถ้าเกิดแม่งลงมาแม่งมี Rocketeer ให้กูสักสองสามตัวอย่างเงี้ยแม่งยังยิงรถถังได้ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีเหี้ยอะไรมาให้กูเลย
มีแต่แค่ไอ้คนตั้งป้องโง่ๆยิง
เออ เออแม่งแม่งแม่ง
จี ไอ อะเหรอ
ให้จีไอกูมาสิบตัวมีประโยชน์มากมั้ง
เออจีไอ
เฮ้ยอย่างน้อยก็เป็นประโยชน์ในบางทีนะเว้ย
บางทีก็แอบมีประโยชน์แต่บางครั้งก็ไม่อ่ะ
มีประโยชน์แค่ต้นเกมอะอยากจบเร็วอะเอาบ้านเอาหมาหมาค้นบ้านเจอบ้านปุ๊บโดนไปเลย
เฮ้ยแต่อะเฮ้ยแต่เล่นทำยูริเป็นประโยชน์อีกนะเว้ยมึงก็เอาจับมาใส่ไฟเครื่องไอ้ไอ้ร้านบดอะแล้วปั๊มเงินเรื่อยๆอะ
ไอ้ เครื่องอะไรวะ late game แม่งโดดร่มลงไปแม่งเดิน Battle Fortress ดัก spawn ไอ้เหี้ย
ถ้าเฮี้ยหน่อยก็
แม่งเดิน Battle Fortress ดัก spawn
ถ้าเฮี้ยหน่อยก็โดนนั่นอะไอโดนโดนของยูริเปลี่ยนร่างอะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอะ
ไอ้เหี้ย ฐานเดินยึดตูดระเบิดตูด
ไอ้อะเดินแล้วคือทุกชาติต้องมี Battle Fortress อะแล้วมันเป็นยานไว้ยิงคนอะ
สัตว์
โอ้
แต่มึงรู้ไหมว่ารถอันไหนเฮี้ยสุดในเกมนั้น
อะไร
คนรถคนเหมือนโฟเวียตไงเฮี้ย
โซเวียตอินเตอร์พอยพาวเวอร์แม่งโคตรน่าเหี้ย
มึงคิดดูดิเฮียรถขุดแร่เฮียติดปืนไอ้เฮียแล้วเป็นเจ้าเดียวในเกมนั่นนะไอสัตว์
เออไอ้อะแค่สร้างรถแรงงูๆแค่บุกฐานแป๊บเดียวไอ้สัตว์นี่กินขี้แล้ว
เล่นคนเล่นยูริแบบเออฐานกูหนามึงเจาะไม่ได้หรอก
รถแรง
ขบวนแห่รถแร่เฮียร้อยกว่าคันอะเจาะแม่งเลย
แค่แค่รถแรงงูๆติดปืนแต่
พูดอย่างหนึ่งนะทำไมรถแร่เป็นอย่างเดียวในเกมที่มันไม่โดนฮุบขุมวะ
นั่นเลย
รถแรกไม่มีคน
แต่ที่รู้ๆ
อ่า
แต่ที่รู้ว่านับผลลมไม่มีประโยชน์
คนล้มไม่มีประโยชน์
เฮ้ยมีอย่างเดียวไอ้เหี้ย
ไออิรักอ่ะคนพลทหารนิวเคลียร์เหมือนจะมีประโยชน์นะ
ไอ้กู การนี่แหละ
ไม่ต้อง
ไอ้อะโดน Rocketeer ยิงตาย
มึงเอามาจากไหนเนี่ย
ไอ้อะตัว
ฮะ
มึงเอามาจากไหนเนี่ย
ตัวตัวละพันเก้าโดน Rocketeer ตัวละห้าร้อยยิงตาย
กูสั่งมาตั้งนานละ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับกูนะฮะ
ไอ้เหี้ยโง่ชิบหายเลย
ไม่ไม่คุ้มราคา
กูเว้ยเลยวะ
แค่กูกูแย่
จัดต้องบอกต้องถามไอ้โชดด้วย ว่าคนโดดร่มใน Red Alert ไม่มีประโยชน์
เฮ้ยแต่รู้ไหมว่ามันจะมี
ไอ้อะ อเมริกาซ้ำเปล่าไอ้อะยุทธยุทโธปกรณ์เยอะแยะไม่มีมีคนโดดร่มเออ
ทีไอ
เอาเอาทหารมาดูมาฆ่าตัวตายรัวๆแล้ว
เฮ้ยมีประโยชน์เกมเอาของยูริเอาเข้าเอาเข้าพลังงาน
ในเครื่องบดอะไม่ยังเขาเครื่องบดด้วยโชคเขาเครื่องบดเปลี่ยนเป็นเงินไง
เอาเข้าพลังงานได้อยู่ แล้วก็เติมเข้าอะนะเครื่องบดอ่ะ
เปลี่ยนเป็นเงินอะ
ไม่คือหยิบอเมริกามาด้วยความภาคภูมิใจถามไอ้ไอ้ทำอะไรได้วะอ๋อพลโดดร่ม
เนวี่ส่งเนวี่ซื้อที่ไม่มีเลยอะ
เล late game ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยบอกโดดลงบ้านนะตูแล้วเครื่องบินตีให้พวกแม่งโดนยิงทิ้งไปก่อนเครื่องบินกูโดน
ไอ้เหี้ย ว่าจันไรเลยอ่ะ
แม่งโคตรปวดหัวเลยไอ้เหี้ย
มันมันคืออะไรวะตรงเนี้ย
กูก็ใช้หลักสูตรนะไอ้เหี้ยไม่มีประโยชน์อะ
เครื่องบินมันแพงไงเครื่องละสองพันแปดสามพันอย่างเงี้ยไอ้กูเอาจี
ไม่นี่มันนี้มันนี่อยู่
ไอโดดลงไปฟรีเลยไอ้เออ
ก็คือ
ล็อกถ่ายทุกอย่าง
เอาราคาไอ้พวกจะมีสองพันไปนี่ไอ้เหี้ยแม่งตกไม่เสียเปล่า
น่าจะมีล็อกอะไรทั้งอย่างแต่ว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์เสริม
แม่งโดนสอยอ่ะแม่งจะโดน
ไปกูใส่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สอย
สามลูกบ้านคนเดียวเลย
น่าสงสารจังเลยนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตอน
ไม่ไอตอนไอตอนนั้นที่กูเล่นกับไอ้อะสองสองสองสี่แปดอะ เล่นกันสิบตัวบอทแปด
มันมันเหมือนจะเอ็นออกมานะระวังด้วย
บอทแบบฮาร์ดแบบบรูทัลวีไอกูถามไอ้ทำไมเปิดเออพอร์ตบอกมึงอยากโดนนิวเคลียร์แปดลูกบ้าน
มันเอ็นมันเอ็นออกมาโทรศัพท์ มึงต้องเหยียบเข้าไปอีก
ก็บึ้ม
ไปโอ
โลก
มันมันเอ็นออกมา
โลก cooldown ห้านาทีกันได้ลูกหนึ่งนิวเคลียร์ cooldown ห้านาทีมาพร้อมมันแปดลูก
พ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ย
บ้านระเบิด
แค่การบ้านแค่ได้แค่ลูกเดียวที่กูที่เหลือแม่งมาเป็นฝูง
บาเรียกันได้ลูกเดียวมันมาพร้อมมันแปดลูกมึงอยากเล่นไหม
ไอ้ โดนเจ็ดลูกเลย
เอาไว้พ่อมึงเล่นในเหี้ย
ใช่
เอออย่างน้อยก็ชนะไอ้เหี้ยตอนกูใส่ว่าน่ะ
รู้ป่ะเดี๋ยวกูกูกับนัทอ่ะคือทุกอย่างนะไอโก้ยังอยู่บ้านทหารอยู่อยู่หลังแรกเลย
ไอ้เหี้ยจากตอนแรกเราคุยเรื่องรอดหาหาไอ้เหี้ยกลายเป็นเรื่องเล่นอเลิร์เฉยเลยไอ้สัตว์ดูดิ
ก็ฮาดี
ก็แต่มึงรู้ป่ะว่ามันจะทุกทัพอะจะมีตัว unit หนึ่งที่โกงมากนะเว้ย โกงกว่ายูริอีก Engineer
ไอเกมไม่เวลาเกม
ไอจีเนียร์เท่ากับ
ไฟเกมเวลาเล่น
พระเจ้าไอ้ Engineer กับพระเจ้า
เล่นแต่ไม่เล่นแล้วเบื่อแล้วเพราะตอนนั้นแม่งเล่นกันเยอะแล้วแบบพอเล่นออนไลน์แม่งไอไอแม่งหยิบยูริมาแม่งชอบโดนคนต่างชาติด่าไอ้บอกเนี่ยแม่งพวกโง่ไม่มีสมอง
เพราะกูกับเพื่อนอะเปิดมาแม่งไอ้นะเจอเรือพิฆาตเจาะล้อหน้าบ้านกูสี่ห้าลำอ่ะ
พ่อมึงเล่นได้สัตว์ เฮ้ยแต่บอกให้เว้ยไอ้เกมทับกูว่าตัวละครที่กลัวสุดในเกม
จีโคตรรอไอ้เหี้ย
Red Alert อะ Engineer เหี้ย
ไอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยว
Engineer น่ากลัวสุดอะ
สร้างบ้านจะเปิดมาพวกกูเจอเรือเรือจะ
ต้อง spy
เฮ้ย spy ไม่เท่าไหร่ Engineer
ทางเจอ ยังไม่อยากความยิงมีสายทุกอัน
แบบบ้านศัตรูใช่ป่ะบ้านหลักอะ
เปิดมาก็ตายเลย
แม่งแบบตั้งไว้แต่ไม่ได้ล้อมตัว Engineer เข้าไปปั๊บยึดแล้วเป็นของกูเลยไอ้เหี้ย
กินอะไร กินชีร่อนมา
<laughs> บิงชิลี
แล้วกูไม่ไม่ไม่ตรงกับไอ้ที่กูชี้ด้วยนะไม่เสือกไปขายบ้านแทนแล้วก็กูชาชิ่ง ต้อง
เอ้ยห้องห้องไหนวะเรียนเออพวกมึงหลบไปห้องไหนมึงทิ้งไว้ห้องไหน
นะ
ตรงห้องมึงเรียนเหรอ
ไม่ในในในบ้านแล้ว
ไม่ไปถึงในเกมไปถึงเรียน
ไอ้ แม่งมีอยู่ตาหนึ่งเล่นกับชาวต่างชาติสองสองไอ้ไอ้แม่งเอา spy เข้าบ้านแม่งเป็นสิบตัวไอ้ไฟดับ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 ไม่ติดเลย
ไอ้เหี้ย
จนโดนด่า
ไฟดับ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 
ไอ้เหี้ยเอน Engineer ไอ้ spy หรือช่างไฟไอ้สัส
ข้ามไปเลยข้ามไปเลยข้ามไป
spy ไม่ spy spy เข้าโรงงานไฟฟ้าตัดไฟ spy เข้าอะไรนะโรงแร่เงินหมดเลย spy เข้า
ลงนิวเคลียร์
ไอ้โรงนะ
ไฟดับ
ไปไปที่แลบกับไอ้โรงรถถัง
เออ
ก็ยึดก็ขโมยเทคโนโลยีพาจะไม่ผิดอ่ะ
ล็อก เออเข้าไปแล้วได้เทคโนโลยีมาไอ้กูไม่ต้องเรียนรู้เลยกูได้นิวเคลียร์ฟรี
ใช่
เอ้ยแต่อย่างน้อยมันก็ไม่เท่าอันนี้เว้ยไม่เท่า Engineer กูเข้าปั๊บของกูเลยไอ้เหี้ย
ไม่แต่แต่ engineer มันเข้าไปมันขโมยตังค์ไม่ได้
ใช่
ใช่แต่มันยึดเลยไง
มันยึด
เฮ้ยเดี๋ยวยูโอทำได้ยูโอดูตังเลยยูโอดูตังเลย
ยู เอฟ โอ มันดูดเรื่อยๆแล้วส
เยอะโอ้แม่งดูดพลังงานมันจะกูส้นตีนมาก
ทั้งแล้วถ้าจะเป็นมันมันดูดมันดูดจากพลังงานมั้งไอ้เหี้ย
โดนดูดคือชิมหายอ่ะ
อืม
engineer มันช้าเขามันมันช้ามันนี่ด้วยมันโดนยิง
ใช่
ส่วนใหญ่เรา spy เข้าดีกว่าแม่งได้ตังค์
แต่ส่วนใหญ่บางคนที่มันเล่นกันอ่ะมันจะ advance ไอ้เหี้ยมันเล่นแบบอะไรวะมันเอา Engineer ใส่ใน Rhino Tank อะไรแม่งก็ไปปล่อยในบ้านไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
บางคน บางคนก็ยีแผนจังไรเอา engineer ห้าตัวแล้วให้ตัวเป็นตัวรอดที่เหลือเดินเข้าบ้านหมด
ลำเรือแล้วไม่ไม่ไม่สองบาท
แล้วก็โดนด่าฟรี
เจม
แกอย่างหนึ่งที่เล่นเล่นเก่งสุดเล่นแบบเร็ว speedrun นะที่แบบ
สร้างเรือเรือ ยี่สิบลำก็เป็นเอาจากมัน
โอ้ speedrun ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องตั้งฐานยิงแม่งเลย
ไอ้เหี้ยเกิดมาแม่ง
ต้องต้องต้องแบบเมื่อที่เล่นครั้งแรกอะเล่นออนไลน์ทิ้ง
จะเอากันเลย
เอาจนท้องอะ
เงิน แม่งกูสาสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินสี่ลำไอ้
ไอ้นัทไอ้นัททับไหนวะที่มันมีที่มันมีที่
กูกูเคยส่งทหารไปสิบ
ที่มันจะมีหุ่นยนต์อ่ะภาคไหนวะที่มันจะเป็นญี่ปุ่นอ่ะ
ไปที่นู่นอ่ะ โง่มากไหมศัตรูไม่ภาคผู้หญิงจริงวะแค่มีโพ
ทัพที่มีภาคสามป่ะเรียนเลยสาม
ทับหุ่นยนต์อะเหรอ
ลิสแอบอยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ
ภาพหุ่นยนต์
เฮียสแปมกันดั้มอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้อะไอ้ไอ้แม่งเคยเล่นอยู่ตาดิไอ้แม่งสร้างเรือนะ
โดนสามขาใช่ไหม
มันมีคนบอกเฮ้อ
คนออกมาเอื้อ
เกมเฮียนี่ไม่มีกันดั้มหรอกผู้เล่นทำญี่ปุ่นมึงบอกว่าควรแล้วกูมีกันดั้มแต่กันดั้มสามขา
กระดานสามขาไอ้เหี้ย
ขาที่สามไม่ใช่หำไม่ใช่แต่ขาจริงๆ
เปรี้ยวสามปีอ่ะเปรี้ยวสามปี
ใช่ ไอ้เหี้ยเอ้ยอเมริกาแม่งมีพลโดดร่มฟรีป่ะ
โดน คนโดดร่มเท่ากับเป็นตัวล่อแฟร์
เออ เออไอ้ไอ้เกมไอ้เกมไอ้นั่นแหละที่นัดบอกอะกูเอาไปใช้ประจำเลย
เออ
ไอ้อเมริกาแม่งมีพลโดดร่มฟรีกูไปปล่อยไปกูไปปล่อยประจำอะ ปล่อยในฐานศัตรู
ไอ้ยี่โก้ขายบ้านมาตัวเองทิ้งอ่ะไม่เหลือแค่อย่างเดียวคือโรงรถถังกับไอ้บัตเทิลแลบแค่นั้นอ่ะ
เหลือไปทั้งแหลบ แม่งไม่
แต่แม่งเสกได้นะแม่ง
ภาพปั้นนี่
เสก
เสกได้อยู่
ตอนที่กูโดนนิวเคลียร์สี่ลูกลงตอนนั้นกูอยาก
มึงเสกได้เฮีย ยังดีที่มึงไม่ขาย Battle Lab เพราะมึงขาย Battle Lab ก็ไม่ต้องเล่นเลยเฮีย
ไม่คุยกันนักหนา
รู้ป่ะบ้านนั้นไม่โดนนิวเคลียร์หกกว่าลูกอ่ะแล้วกูยังอยู่สบายใจเฉิบอ่ะ
ตอนตอนนั้นกูแจกให้เลยฟักยูเสกอะไอ้เหี้ย
Very good
แล้วเกมเกม
อืม
คือกูเอาลงลงพลังงานนิวเคลียร์ไปอยู่บ้านนั่นอ่ะ
กูถึงไหม กูถึงดิ ไอ้นัทไอ้นัทไอ้นัท
ไม่ระเบิดคูณสองหายหมดทั้งบ้านเลย
นี่ไปเอาสลับเอาสลับเลย You're pretty good
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันเอียงว่ะเฮีย
อะไรกันเนี่ย แบบนี้เลยที่นะแบบ You're pretty good boy
อยู่เลยกี่กู สามารถเป็นรถแล้วโดนสะกดจิต
หน้าจอมันเอียงเว้ย
กูตั้งกูตั้งค่ามันเองเลยแต่ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวกู ไม่ไม่ไม่หมุนหมุนเนี่ยมาถึงไอ้ตรงเนี้ย
ไอ้ยูริสะกดบ้านได้ใช่ไหม
มันทำไม่ได้กูจำไม่ได้ว่าสะกดได้แต่มันก็ไม่ได้
ยูริพายูริพา
ทำได้
ยูริพาทำได้ยูริพา
ไปเลยมันไม่มีอะไรเฮี้ยเท่าสูตรนี่ด้วยไอ้สูตรคีย์ล็อบวาร์ปได้อะ
อ๋อ เออ แล้วสูตรบางอมตะแบบนาน เออ มันมีอยู่
มันจะมีนั่นก็คือสูตรแบบทำคีย์ล็อบแบบอะไรวะคีย์ล็อบแบบวาร์ปได้อะ
คือน้ำเปล่า อืม ใช่
คีย์ล็อบวาร์ปได้แม่งน่ากลัวสุดเลยเฮีย
อืมวับได้ไม่น่ากลัวสุดละ
แบบคิดดูดิที่แบบไอ้คนนั้นมันสร้างแบบทีมแบบสามสี่เราแม่งวาร์ปพร้อมกันอะ
โอ้น่ากลัว
คือแบบสภาพชาวทหารในเกมแบบฝั่งจะสู้แบบ <laughs> วันเป็นประโยค
ไอ้เหี้ยอันนี้ใคร
ไอโชคที่ไงวะถ้ามีคนสแปมทำคีย์ล็อบวาร์ปได้เฮีย
วอร์เกม
บอกเกมมี
ไม่เล่นแบกเลยเฮียเฮียพอกับนิวเคลียร์เลย
เล่นภาคสามดีกว่า
กันดั้มมาเหรอ กันดั้มญี่ปุ่นฝั่งญี่ปุ่นมีกันดั้มไม่ใช่เหรอหุ่นยนต์อะ
ก็ไม่ค่อยคงโกะกากไอ้อะ เก่งเก่งแค่ตอนแรกๆพอหลังๆแม่งโดนคีล้อสี่ลำก็ล่วงเลยอะ
จาก
แต่เมื่ออยู่ๆมึงโดนมึงมึงวากันดั้มเข้ากลางฐานก็อืม
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวภาคสามอ่ะฮอโซเวียตลำเดียวนะยกกันดั้มไปหนึ่ง
สัตว์ เฮ้ยก็ก็ตามอนิเมะก็ทำได้จริงๆนะเว้ย
เออ
มันจะอยู่ภาคหนึ่งอ่ะน่าจะภาคไอ้กันดั้มทีมแปดมั้งที่มันเอาฮอปเตอร์ลำเดียวแม่งขนกันดั้มกาวไทยทีมแปดสามสี่ตัวพร้อมกันอ่ะ
เออสัตว์
แต่พอลงมาปั๊บไอ้เหี้ยตัวเทคตัวเดียวที่เหลือโดนยิงตายห่าหมดเลย มึงมาทำไม
มาทำไมมาเป็นตัวประโยชน์ไอ้ตัวไร้ประโยชน์
ไอ้เหี้ยเขาบอกว่า หุ่นหุ่นที่เรานี่คล้ายกันดั้มจะชนะชนะพวกศัตรูเสมอไหมมึงดูกันดั้มทีมแปด
อืม
แม่งน่าจะกันดั้มทุกตัวแล้วไอ้สัตว์สรุปเป็นไง เจอเจอซาคุไม่ใช่ซาคุเจอซาคุหรือว่าอะไรวะ
เออ
เกี่ยวกุกไว้ที่มันเอาปืนเอาปืนโล่ยิงอัดเข้าหน้าเลย <laughs> ดิ้นเลยสัตว์
ดีทางคนขับ
แต่มันจะมีกันดั้มตัวหนึ่งมั้งกันดั้มกอแทนมันที่มันโดนซาคุเอาขวานจำหัวหลุดอะ
เหรอ
ไอ้กันดั้มที่มันเป็นสัตว์ที่มันเป็นแบบใส่เกราะที่มันใส่เกราะพอแบบพอสุดท้ายอะที่แบบ
อืม
มันสู้กับจิซาคุสามอะแล้วแบบ เฮ้ยแลกแลกแลกเลือดกันอะแลกกันอะ
เออก็นั่งลงได้
เอาตัวไหม
เออ
นัดกันดั้มแพ็คแรกๆอะนั่งอะนั่งอะกูไม่ กันดั้มแพ็คแรกๆอะเวลาฆ่ากันอะเวลายิงหัวหุ่นขาดใช่ป่ะนัด
อืม
แม่งไม่ค่อยตายกันหรอก
ไม่ตายละ
แต่พอหลังๆพอมีระบบนิวไทระบบเชื่อมประสาทประสาทเข้ามา
อันตีแล้วอันตี
ระเบิด
หัวหายเลย
คามิคาเซ่อะระเบิดตัวเอง
หัวหาย คนตายก็หัวขาด
มึงตัดไปทางเมกกันมึงอันนั้นก็แค่แบบเป็นการแบบเชื่อมต่อแบบพลังจิตเนาะ
อืม
มึงดังตายแบบมึงแปลกๆแล้วมึงคิดดูตัดไปทางทางเทคดันนะเฮียไอรอนบัตแม่งเชื่อมแบบเชื่อมกันจริงๆอะตอนแบบเข้าสันหลังเลยอะ
อืม เออ
<coughs> มึงดูบางคนไอ้เฮียตัวยิงเข้าหน้าไปกูยังไหว
ยังไหว แต่มึงไม่ไหวแล้ว
คือตัวหุ่นคือหุ่นมันไม่ไหวแต่คนยังไหวไง
อืม
ถ้าเกิดนำภาคอื่นฉันไม่ได้อยากฆ่าใครสักหน่อยไหวเริ่มบัตร
เงินมันให้น้อยอ่ะ
ตุ่มปั๊มปุ่มปั๊ม
เอากามักเป้า
เกมอ่ะ
เก็บมันเอามิคสกิสฟรายบัตฟักบึ้ม
ไม่อยากฆ่าใคร
แต่เขาเต่งเขาว่าว่าถ้าเกิดสมมติไม่ไม่ทำในเรื่องตอนเรื่องอีกคนที่เขาทำ
เจ
ไอรอนบัตจบภายในสองซีซั่นอะ
อืม
เขาบอกว่าเหมือนว่าในตอนปีช่วงปีทำใหม่ๆอะไอรอนบัตมันไม่ค่อยรับความนิยมไง
อ่า
แล้วคนเขียนไม่รู้แกทะลึ่งหรือว่าอะไรแกฆ่าตัวละครสำคัญทิ้งหมดเลยไง
อาจจะ
ไอตอนไอตอนเข้าเข้าชั้นสองอะที่ว่าไอคนขับกันดั้มคูเชียนอะ
อืม
มันพาไอ้น้องผู้หญิงของไอ้ลุงฮาของไอเฮียฮาเลมอะไปเดทอะ
เออ
ไปเดทใช่ป่ะแล้วแบบกระเดทกันดีๆไอ้เฮียนั่นโดนยิงเฮือ ประเด็นคือแม่งไม่กล้าแบบยิงนัดสองนัดแม่งไม่เป็นไรเว้ยในอนิเมะคือแบบ แม่งล่อสมุดแม็กไอ้เฮีย แม่งแบบเขาเข้าแล้วปั๊บมันกระจกเปลี่ยนแล้วมันก็ซ้ำแบบยิงซ้ำโคตรล้านไอ้เฮียไอ้พ่อมึงคือแบบ confirm
กล่าวตาย
confirm kill อะ
confirm คิวให้ได้
มึงดูขนาดภาคตอนชั้นแรกอะไอตัวเลขาของไอ้น้องไอไอน้องที่โดนทำนายว่าเป็นราชินีของดาวอังคารอะ
อ๋อ
แค่ sniper นัดเดียวไอ้เหี้ยยังแบบไม่มียังแม่งทุกคนยังแบบโศกชิบหายยังเศร้าชิบหายเลย
เออ
ไอ้เหี้ยนี่มึงรอสมุดแม็กเลยอะ
เอะ
แล้วคนยิงแม่งเดินอย่างชิวอะแม่งพออยู่ปั๊บแม่งเดินไปชิวๆแม่ง แม่งเดินไปชิวๆเลยอะ
อืม ส่วนคนเขาบอกว่าถ้าสมมุติอะเนื้อตอนนี้ภาคใหม่มาแล้วเป็นภาคอูฮั่นเป็นภาคเวอร์ชันเกมแล้วตอนนี้เป็นปรับเป็นแอนิเมชันละ เขาบอกว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ว่า ไล่เรียกภาคหลักเลยแต่แค่ต่างแต่แค่ว่าอยู่คนละสถานที่กัน ในเรื่องภาคไอรอนบัตมันจะอยู่บนดาวอังคารกับพื้นโลก ส่วนภาค อูฮั่นมันจะอยู่บนดวงจันทร์กับนอกโลกแล้วก็ดาวดาวก็ดาวอื่น ซึ่งเป็นการแบบเป็นการเอากันดั้มเฟรมมาเป็นการครั้งแรกที่ว่ามึงเอากันดั้มเฟรมหลายๆหลายๆเครื่องอะที่ว่าแบบมีข้อมูลอะแต่ไม่มีรูปอะมาปล่อย สรุปกากไอ้สัตว์
กลางเออไอ้เหี้ย
คนขับก็ขับไม่ได้เขาของเจ้าของตระกูลก็ขับไม่ได้ ไม่มีคุณสมบัติ ต้องให้คนนอกขับ สรุปมึงเจอกันดั้มเฟรมตัวตัวที่มาจากมาโคเชียที่โดนดัดแปลงเป็นฮาจิโรบุชิแล้วสภาพไม่สมบูรณ์โดนเอาดาบแทงหน้าดับ
ไอ้เหี้ย
ไม่เชิงว่าดับหรอกหมดสภาพ
เออ
แต่คือแต่เขาว่าตัวนั้นมันหนามากนะเว้ยหนาแบบที่สุดแล้วในกันดั้มเฟรมเพราะว่ามันโดนพายุไฟฟ้าของอวกาศอะ
อืม
ผ่าไปสามครั้งแม่งยังไม่พัง มันยังเดินมันยังมันยังไหวมันยังขยับได้
อืม
ถ้าเป็นตัวอื่นในภาคนี้คือแบบแค่ลูกเดียวแม่งพังแม่งระเบิดแล้วไอ้ตัวแบบ
ไว้
แล้วพอไปนั่งกูนั่งเล่นเกมมาดูเครดิต พอไอ้พระเอกมันมันกู้ซากฮาจิโรบุชิกับเพื่อนแล้วมันก็พาแฟนมันกลับใช่ป่ะ สิ่งก็คือไอ้เต้าตระกูลเฮียนั่นมากู้หุ่นคืนแล้วเปิด cockpit คนขับยังอยู่
ขับอยู่
แค่หมดสติแล้วมีรอยไหม้ที่เชื่อ
เออ
มึงคิดดูความหนาแค่ไหนอะขนาดหัวโดนเสียบจนเละหัวหุ่นอะ
อืม
แต่ไม่มีคนถามทำไมหุ่นตัวนั้นโดนเสียบจนเละแล้วทำไมกันดั้มประวัติทอจากกากูเชียนดูทำไมทำไมถึงตายมึงดูไอ้เหี้ยมันโดนไปมั่งอะ ตั้งแต่ตะปู
โอ้
ตะปูกี่อันไหนเหี้ยเป็นรอบเป็นสิบอะ
สิบ
ยิงถล่มจนแบบร่วงอะ ไอ้เหี้ยนั่นแค่ไฟฟ้ากระดาบไอ้เหี้ยนี่คือแบบ <laughs> แถมกูโดนระดมยิงรอบทิศอีก แต่เห็นคำว่าว่ามีคนสงสัยอยู่นะว่าทำไมกันดั้มภาคไอ้ภาคอูฮั่นอะฮาจิโรบุชิอะมันปลด limiter นะแต่ตัวมันอะ ควบคุมตัวมันเอง ก็คือถ้าเป็นภาคไอรอนบัตอะปกภาคหลักอะตัวเอกมิคาสกิมันช่วยมันปลด limiter หุ่นแต่หุ่นไม่ได้ควบคุมตัวมิคา
นะ
แต่ไอ้แค่เนี่ยหุ่นมันควบคุมตัวมันเองเขาเลยงงกันเนี่ยถ้ามันทำได้ยังไง
ด้วยตัวเอง
เอาเถอะขนาดคนทำกันคนภาคคนว่าถ้าเขายังขี้หลงขี้ลืมเลยจะอะไรเยอะวะ
อืม
สารขันครอบเลยเฮีย
อืม
อืม
อันนี้มันโรงเรียนโรงงานนี่ กูทาน อ๋อสาราว่าการ ศาล ใช่ปะ คือศาลใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่น่าใช่นะคือว่าศาลาว่าการก็ข้าราชการนั่นแหละ
ก็พวกตีก็พวกเกี่ยวกับคนในราชการอะเนาะ
เออเกี่ยวกับราชการ
ไอโชคมึงโดนปะวะไอ้นั่นอะ ไอ้ปืนอะมึงโดนเรียกมึงโดนเรียกยืนปะ อืม แต่กูเห็นนะไอ้เชี่ยนิวแม่งไอ้ไอ้นิวคนหนึ่งไอ้นวพลอะ แม่งสวย แม่งมันที่มันไปประกอบปืนนะครูเขาเรียกหรือว่ามันไปเอง
มันไปเอง
ไอ้นวพลไอ้นวพลนะนะ
คนที่ยืมหมดอะไปเองคนที่ยืมหมดอะไปเอง
ใช่
อ๋อไปเองหมดเลย
ตรงนั้นคือไปเอง
ไอ้ที่กูดูครูก็บอกว่าไม่ถึงสามสิบวิหรอกปืนกูจากสงไอ้เหี้ยติดขัดขนาดนั้นยังก็สามยังไงก็เกิน ยังเกินสามสิบวิติดอย่างนั้นอะ ปืนแม่งติดขัดอะ ส่วนพวกกูก็เป็นนั่นแหละหมอบหมอบลุกๆอะ โอ้ยเหี้ยเลย แม่งเป็นการเป็นการฝึกสองรูปเป็นการฝึกหนึ่งหนึ่งเป็นการฝึกหนึ่งวิชาสองรูปแบบ